สวัสดีครับหมอเก่ง Channel เช้านี้พามาชมต้นสวนส้มโอที่สวนหมอเก่ง Channel นะครับ มีแมลงเราก็มือบีบบีบจับจับจับมันไปแปลว่าแมลงไปหมดแล้วครับ นี่บรรยากาศยามเช้า สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ สัมผัสดมดอกส้มโอครับ โอ้ยหอมหอมนะครับ ดอกส้มโอนี่นี่ครับ แต่ละต้นเราก็ดูแลด้วยอย่างดีครับ ค่อยๆทำไปครับค่อยๆทำไปก็สำเร็จเองครับ นี่ส้มโอมีแต่ต้นสวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับ นี่แดดอ่อนๆยามเช้านะครับ สัมผัสเอาวิตามินดีเนี่ยต้นนี้ภูมิใจเสนอนะครับทับทิมสยามออกดอกแล้วอยู่ข้างล่างนู่นเหลืองๆนู่นขาวๆนู่นขาวแตงกวาอ้าวน้องแมวมาเดินอะไรน้องแมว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 นี่นะครับบรรยากาศสวนส้มโอ อินทรีย์ออร์แกนิกแท้ๆที่สวนของหมอเก่ง Channel มาดูต้นนี้หน่อยสิเห็นออกดอกครับนี่ดอกดอกไปไหนแล้วครับ ติดดอกไหมนอติดลูกไหมนอโอ้ไม่เห็นลูกอุ้ยนี่ไงดอกครับดอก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  ออกดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นส้มโอ ขาวแตงกวาต้นนี้ขอบคุณครับ